ความเงียบในซอยเปลี่ยว ผมชื่อแบงค์ อายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นคนที่ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษ วันๆ ก็อยู่แต่ในห้องเช่าเล็กๆ ที่ตัวเมือง ปั่นงานออกแบบบ้างเล็กน้อยแล้วก็จบ พ่อแม่ส่งเงินมาให้ใช้บ้างประปราย แต่ส่วนใหญ่ผมก็พยายามหาเงินเองจากงานฟรีแลนซ์ เพราะไม่อยากเป็นภาระใคร ชีวิตของผมดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่ในใจกลับไม่เคยสงบเลย เพราะตั้งแต่ผมย้ายมาอยู่ที่นี่ ผมก็ได้พบกับเธอ พี่อ้อย พี่อ้อยเป็นผู้หญิงวัย สี่สิบ กว่าๆ ผิวขาวนวลแต่ไม่ซีด รูปร่างสมส่วน และดวงตาคู่โตที่มักจะหรี่ลงเมื่อเธอแย้มยิ้ม เธอไม่ใช่คนสวยจัดแบบนางเอกในละคร แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์น่ามอง พี่อ้อยอาศัยอยู่ในบ้านไม้ชั้นเดียวที่อยู่ตรงข้ามห้องเช่าของผม มีรั้วไม้เตี้ยๆที่ผมมักจะมองเห็นเธอทุกเช้าที่เธอรดน้ำต้นไม้ หรือทุกเย็นที่เธอนั่งจิบกาแฟอยู่ริมหน้าต่าง สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกสนใจพี่อ้อยเป็นพิเศษ คือความเงียบเหงาที่รายล้อมรอบตัวเธอ สามีของพี่อ้อยเป็นตำรวจ หน้าตาดีดูน่าเชื่อถือ แต่ไม่ค่อยจะอยู่บ้านเท่าไหร่ ผมได้ยินเสียงเขาบ้างเป็นครั้งคราว ตอนที่เขากลับมาเยี่ยมบ้าน แต่ส่วนใหญ่แล้วพี่อ้อยก็จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในบ้านหลังนั้น ผมเองก็เป็นพวกเก็บตัว ไม่ค่อยออกไปไหน ทำให้ผมเฝ้ามองชีวิตของเธออยู่เสมอ และความเงียบเหงาที่เรามีเหมือนกันนี้เอง ที่ค่อยๆ ให้ผมรู้สึกผูกพันกับเธอ ในช่วงแรกผมแค่รู้สึกชื่นชมในความงามและชีวิตที่เรียบง่ายของเธอ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความรู้สึกนั้นก็เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ผมเริ่มมองหาโอกาสที่จะได้พบกับเธอในแต่ละวันอย่างไม่รู้ตัว ผมจะออกมานั่งเล่นที่หน้าบ้านในเวลาที่คาดว่าเธอจะออกมา หรือเดินไปร้านกาแฟหน้าปากซอย โดยหวังว่าจะบังเอิญเจอเธอเข้าสักวัน แล้ววันหนึ่งความหวังของผมก็เป็นจริง ตอนนั้นเป็นช่วงเย็นที่ฝนพรำ ผมกำลังเดินกลับห้องหลังจากไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ และผมได้เห็นพี่อ้อยยืนหลบฝนอยู่ที่ป้ายรถเมล์ ร่างของเธอดูโดดเดี่ยวภายใต้แสงไฟสลัวสลัว ผมรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี เดินเข้าไปหาเธอพร้อมกับร่มในมือ พี่ครับ เอาร่มไหมครับ ผมยื่นร่มให้เธอโดยที่ใบหน้ายังร้อนเผา พี่อ้อยหันมามองผมด้วยสายตาที่ดูตกใจเล็กน้อย เธอรับร่มจากผมและยิ้มให้ ขอบใจนะแบงค์ ไม่เจอกันตั้งนาน เธอกล่าว ครับ ผมเองก็ไม่ค่อยได้ออกมาไหน ผมตอบ การสนทนาในวันนั้นทำให้ผมได้รู้ว่า พี่อ้อยจำชื่อของผมได้ และนั่นก็ทำให้ผมรู้สึกดีใจอย่างประหลาดใจ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เราก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ ผมจะแวะไปคุยกับเธอที่หน้าบ้านบ้างเป็นครั้งคราว หรือบางครั้งเธอก็จะชวนผมเข้าไปนั่งในบ้านเพื่อดูหนังหรือฟังเพลงด้วยกัน เราคุยกันได้ทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ ในอนาคต ผมได้รู้ว่าพี่อ้อยมีชีวิตที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ผมคิดไว้ เธอมีความเหงาที่ซ่อนอยู่ภายใน และสามีของเธอก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับเธอมากนัก มันทำให้ผมรู้สึกอยากดูแลและปกป้องเธอ และความรู้สึกนี้เองที่ทำให้ผมรู้ตัวว่า ผมได้แอบรักผู้หญิงคนนี้เข้าแล้ว ความรักของผมที่มีต่อพี่อ้อยเป็นสิ่งที่ซับซ้อนและผิดบาปในสายตาของคนทั่วไป แต่ผมไม่สนใจเรื่องนั้น ผมแค่ต้องการให้เธอมีความสุข และได้สัมผัสถึงความรักที่ผมมีให้ ในวันที่เราคุยกันในบ้านของเธอ ผมมักจะแอบมองเธอเสมอ ดวงตาของเธอที่ดูเศร้าสร้อยในบางครั้งทำให้ผมรู้สึกอยากเข้าไปกอดเธอไว้ แล้วบอกเธอว่าผมอยู่ตรงนี้ แต่ผมก็ทำได้แค่เพียงเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง ในวันที่ฝนตกหนักอีกครั้ง พี่อ้อยโทรศัพท์มาหาผมและบอกว่าเธอรู้สึกเหงามาก ผมรีบวิ่งไปหาเธอในทันที แล้วเมื่อถึงผมก็เห็นเธอนั่งอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่นที่มืดสลัว เธอไม่ได้เปิดไฟ และนั่นยิ่งทำให้ผมรู้สึกสงสารเธอมากขึ้น ผมเดินเข้าไปหาเธออย่างช้าๆ แล้วทรุดกุลาลงนั่งข้างๆ เธอ เธอยื่นมือมาจับมือของผมไว้ และสายตาที่มองมาที่ผมในวันนั้น ไม่ใช่สายตาที่ว่างเปล่าอย่างเคย แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนในตัวเธอ แบงค์ เธอเรียกชื่อผมเสียงแผ่วเบา แล้วน้ำตาของเธอก็เริ่มไหลออกมา ผมไม่รู้จะทำอย่างไรดีในสถานการณ์เช่นนี้ ผมทำได้แค่เพียงกอดเธอไว้ และในขณะที่ผมกอดเธอ ผมก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่เธอมีให้ผมเช่นกัน ความสัมพันธ์ของเราในคืนนั้น เป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ แต่ผมรู้ว่ามันไม่ใช่แค่ความเหงาที่เรารู้สึกร่วมกัน แต่มันคือความรัก ความรักที่เกิดขึ้นในซอยเล็กๆ ที่คนส่วนใหญ่ไม่สนใจ แต่เป็นโลกทั้งใบสำหรับเราสองคน กลิ่นหอมของอาหารเย็นลอยอบอวลไปทั่วห้อง แต่บรรยากาศภายในกลับเงียบงันจนน่าอึดอัด พี่อ้อยเอาแต่หลบสายตาผม ส่วนผมก็ไม่กล้าสบตาเช่นกัน ตั้งแต่เกิดเรื่องในคืนนั้น ความสัมพันธ์ของเราก็เปลี่ยนไป เราต่างรู้ว่าในใจเราคิดอะไร แต่เราก็ทำได้แค่เพียงเก็บมันไว้ เพราะเราต่างรู้ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ ในที่สุดผมก็ตัดสินใจพูดขึ้นทำลายความเงียบ พี่อ้อย ผมขอโทษ พี่อ้อยเงยหน้าขึ้นมองผม ดวงตาของเธอดูนิ่งสงบอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ขอโทษเรื่องอะไรแบงค์ เธอถามเสียงเรียบ ผมอึกอักไม่กล้าตอบออกไปตรงๆ ผม ผมไม่น่าทำให้เรื่องมันวุ่นวายเลย เรื่องมันวุ่นวายเพราะใจเราต่างหาก พี่อ้อยพูด แล้วรอยยิ้มบางๆ ก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเธอ พี่เข้าใจแบงค์นะ แต่พี่เองก็มีชีวิตของพี่ คำพูดของเธอทำให้ผมเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูก ผมเข้าใจดีว่าเธอหมายถึงอะไร แต่มันก็ยังอดไม่ได้ที่จะหวังว่าเธอจะเลือกผม ในขณะนั้นเอง เสียงเปิดประตูก็ดังขึ้น และสามีของพี่อ้อยก็เดินเข้ามาในห้อง เขาดูเหนื่อยล้าจากการทำงาน และไม่ได้สังเกตเห็นถึงความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในห้องนี้ เขาทักทายผมและพี่อ้อยตามปกติ แล้วตรงไปนั่งที่โต๊ะอาหารทันที หิวแล้ว เขากล่าว พร้อมกับตักอาหารเข้าปาก วันนี้ทำงานเหนื่อยมากเลย บทสนทนาที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นเป็นไปอย่างเรียบง่ายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับผมแล้วมันเต็มไปด้วยความอึดอัดและเจ็บปวด ผมรู้สึกเหมือนกำลังเป็นคนนอกที่บุกรุกเข้าไปในชีวิตของคนอื่น ผมมองดูพี่อ้อยที่ทำหน้าที่ภรรยาที่ดี แล้วมองดูสามีของเธอที่นั่งอยู่ข้างๆเธอ ผมรู้แล้วว่าที่ของผมไม่ได้อยู่ที่นี่ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับพี่ ผมกล่าวขึ้นอย่างสุภาพ แล้วรีบเดินออกมาจากบ้านหลังนั้นทันที ผมเดินกลับมาที่ห้องของตัวเองอย่างช้าๆ หัวใจของผมเจ็บปวดราวกับถูกบีบอัด ผมรู้แล้วว่าความรักของผมที่มีต่อพี่อ้อยเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้ ผมทำได้เพียงแค่เก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจ แล้วหวังว่าสักวันหนึ่ง ผมจะสามารถเดินต่อไปได้โดยไม่มีเธออีกต่อไป แต่ถึงแม้จะเจ็บปวด ผมก็ไม่เสียใจที่ได้รักเธอ ผมดีใจที่ผมได้รู้จักกับเธอ และได้สัมผัสถึงความรักที่แท้จริง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความรักที่ไม่มีวันสมหวังก็ตาม จบแล้วจ้า